ของใครอ่ะ
F ค้างได้ไหม F ค้าง
เนี่ย
อ๋อไม่ใช่ของมึงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ของใครอ่ะ
ไม่รู้อย่าไปใส่อย่าไปใส่กูทิ้งอย่าไปใส่ ไม่เดี๋ยวกูลบเองเดี๋ยวกูลบให้
ตัดต้นไม้ ทุกคนออกหมดแล้วอะ ไปไหนกันหมดละ มีคนไปอยู่ห้องหนู
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว เฮ้ยกูตีทีละพันเลยนี่หว่า
อ๋อไม่แค่ damage ตัวเองเนอะ
ชิบหายแล้วเอฟประตูสุดท้าย
หนาอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่
แต่เมื่อกี้มันตีทีเดียวแตกเลยนะ
ไม่เมื่อกี้มันไม่มีไม่ใช่กำแพงแบบนี้ไง โอ้โห เจ็ดแม่
พ่อมึงอะ ทีเดียว
500ไม่มีเลขกำแพงบอกเหรอวะ
นั่นน่ะมันจะเห็นดูจากรามลักษณะอะ โอ๊ย
ไปแรงไหมไอ้เฮีย
แรงจริงไอ้เหี้ยจะตายโหงเลย
ล้มแล้วล้มแล้ว ดอกกูช่วยตีเดี๋ยวระเบิดกูน่าจะเยอะกว่าไอ้เฮียนี่วะ
เอ้ยวิ่งกลับไปไหนอ๋อวิ่งกลับไปตีดราก้อน
อะไรกูดาวฟอร์มอะไรเนี่ย
มันบอกให้ full scale weapon assault โอเค
คืออะไร
ก็ ของพวก limit อ่ะมันจะรีมา เช่นนั้นเนี่ย
กูท่าตอบหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว แต่มันก็จะตายละ
โอ้โหหมื่นกว่าแล้วไปไหนไปไหนไม่ให้ไป อุ้ยหนัก ทนทีกูล้มตลอดเลย
จะตายแล้ว แล้วมึงไม่อยู่กับพวกมันเหรอว่าน
อะไรนะ
มันไม่อยู่กับเดฟพวกมันอะทำไมมันนอนหมดแล้วเหรอ
หรอ โกโก้มานี่เหรอ
แล้วมึงไม่ได้ไปฟาร์มเหล็กกันเหรอ
ใช่ เห็นว่าเห็นไอ้คิมยังไม่เข้ามา
อะ
ไอ้คิมยังไม่เข้ามาเลย
อ๋อคิมยังไม่เข้ามา
โอ้น็อกอีกแล้วกูน็อกอีกแล้ว
กูก็จะไปดักคนแถว safe zone
ตายเองเนี่ยเออตายแล้วตายแล้ว อุ้ยเชี่ยตอนท้ายแม่งแรงจัง โอ้สวยมาธรรมดา
ชนะที เก่งยิบหาย
ไม่ได้จ้าจ้าแต่
เลือด80,000
เฮ้ยอะไร
อันนี้เป็น counter attack Splitting Wyvern มั้ง
อะไรเนี่ย
ต้องสับสวิตช์เอาอะ
ขออนุญาตเปิด damage ดูนะ
กูน่าจะน้อยมากอะ
คิมด้วย
กูทำไป20,000มึงทำไป17,000ใครไม่รู้ทำไป60,000ไอ้เหี้ยใครวะ
ชื่ออะไร
ไอ้คนไหนวะไอ้คนสุดท้ายอ่ะ
ไอ้ที่ใช้ Hunting Bow นะ คือหา
64,000
คือหาเก่งไงเหี้ย
เออ damage 64,000
มาเพื่อแม่งวะ
เป๊ะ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 ตาย
กูทำ damage เป็นที่สองเอ้ยทำไมใครมีคนว่าอ๋อหมามัน โอเวอร์จัด
Hunting Bow โคตรแรงไอ้เหี้ย
64,000เลยเหรอหรือเป็นเพราะนั่นได้วะ damage มัน
โอ๊ยเนื้อเรื่อง
อะไรตัววอสตัวใหม่เหรอ
Last boss ของไอ้นี่ไงกูว่า
ต่อตัวอะไรวะ
ไอเนี้ย ไอเนี้ยคือ last boss
อ๋อไอตัวนี้ไงที่มันอยู่ตอนต้นเกม
ครับ ที่มันอยู่ตัวหน้าปกเกมอะ
ไม่ใช่ตัวหน้าปกตัวต้นเกมเลย
ใช่เหรอ
เออมันจะมีเนื้อเรื่องอยู่ตอนนึงอะที่แบบมันมีมังกรบินข้ามไปอ่ะ
อืม
และตัวเอกเรามันถามว่าไอ้ที่นั่นคือตัวอะไรอ่ะ
อืม
ราชินีของฉันไหนราชินีของฉันไหน คนเดียวกำลังค้นหา
ไอตัวนั้นคือตัวสุดท้ายไงบอสตัวสุดท้ายของภาค Sunrise นะเอ้ยของภาค Light ตัวสุดท้าย
ผู้หญิงเนี่ยว่ะ เพศเมีย
อืม ทำไมบอสตัวสุดท้ายมันดูเท่จังวะ น่าเล่นจ้ะ ไอ้นั่นคือตัวท้าย
โอ้เลมเพจเอส
เอเปกช็อตซอส เอฟกูอยากฆ่ามอนต่อ
หมีสัตว์
นึงดูก่อนว่ามีอะไรอัปเดตมั้ง
เหี้ย
มังกรแก่ทำไมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในนี้
เหี้ยแล้ววะเนี่ย เดี๋ยวก็วิ่งออกมา โหตัวเหี้ยอะไร
มึงแม่งลั่นลั่นเกือบหมดแม็กเลยเพื่อนกูเห็น
ไม่หมด
ปรึงอะ
อะไรที่นี่ก็เหลือแต่เควสนี่แหละ
ลั่นไป 14 นัดเอง ถ้ากูแบบไม่ลั่นกูว่าตาย
ไฮแรงก็สอน
ไฮแรง โอ้ทีนี้ต้องฆ่าสองตัวละ เอาตัวเดียวกันงั้นแหละ
มันก็ฆ่าตัว ฆ่าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไปดูของอ่ะว่าอัพอะไรมั่ง
เกรอิซูชิไหมตัวง่ายดิอิซูชิแล้วกัน
แล้วแต่ ไปดูของอ่ะ
เฮ้ยแบบนี้ของมันก็ต้องดีขึ้นดิ
ก็น่าจะ เอ้ยเหมือนจะทำไอ้นั่นด้วยของใหม่ๆเต็มเลย นี่ไง อะไรเนี่ย ของตกแต่ง อู้ เมื่อหาจะกลับมาแล้ว
อ๋อนี่เปล่าไอ้นี่ไงที่อัพ skill อะที่อัพ skill ให้อาวุธอะ
อุ้ยอาวุธอ้าวทำไมอาวุธกูยังเปิดอ่ะกูไม่เปิดดีวะ
ของกูต้องใช้ชาร์จอะไม่มีชาร์จเหรอวะ
อาวุธเลเวลเขียวว่ะ
โห10 กิโลเลยเหรอ
โอ้โห damage 180
กูยังไม่เจอ skill ชาร์จอะกูต้องหา skill ชาร์จ
โอ้ยมีอาวุธขั้นสีฟ้าด้วยเว้ย
แบบนี้ ต้องแปลว่าต้องมีอาวุธใหม่เลย
เรดอิซูชิ
อาวุธใหม่มาแล้วสีเขียว
อ่ามีสีฟ้าด้วย
มีสีฟ้ามาด้วยในสีฟ้าวะ สีฟ้าไม่มีแต่สีเขียว
เฮ้ย มีสีฟ้าเนี่ยของกูยังมีสีฟ้าเลยนี่
ไหน มึงมีสีฟ้าเลยเหรอกูมีแต่เขียวนะ
ฟ้ามันอยู่ล่างๆเนอะล่างๆเลย
มีอ่ะ
มีของกูมีอ่ะเดี๋ยวกูไล่ให้ดูอ่ะ
มึงมี กูไม่มีเอฟกูไม่มี
เดี๋ยวกูไล่ให้ดู เดี๋ยวเป็นเฉพาะอาวุธสายกูวะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันวะ
ดาบระเบิดกูกระจอกอยู่ตอนนี้เฮ้ย
เนี่ยสีฟ้า
เหมือนสายมึงอย่างเดียวมั้งมีสีฟ้ามัน rarity 5เลยนะเว้ย
เนี่ยสีฟ้า
นะ
เนี่ย
นะ
เนี่ยอันหนึ่ง เอ้าไปไหนแล้ววะเมื่อกี้มีสีฟ้าอยู่
ขยับอีกได้ปะ
อ๋อเนี่ยสีฟ้า
อ๋อมันขยับได้อีกเหรอ
เนี่ยสีฟ้า อ๋อยังเปิดได้อีกด้วยมันไม่หมดเลยนี่หว่า
สูงสุดคือสีน้ำเงินอะ
ไม่ใช่สูงสุดคือสี
เอ้ยสีแดงสีแดงสีแดงแสงสีแดง
ไม่รู้สีชมพูวะจำไม่ได้แล้ว
สีแดงสีแดงสูงสุด
ไม่รู้เคยเห็นใน YouTube อยู่ อุ้ยนี่ไงเล่นเป็นสายได้แล้ว อ๋อไปนี่ได้ด้วยโอโอเคโอเค
กูอยากเล่นดาบพิษอะ
ไปล่าแม็กนามาโลต่อ
แมกนาโมโลเพื่อ
มีอาวุธให้กูทำเป็นขั้นที่สองอยู่ ไปไหนแล้วนี่ไง
จะทำชุดแมกนามาโลเหรอ
ไม่ไม่เป็นอาวุธมัน
ไม่มัน ของกูมันไม่ใช่แมกนาโมโลของกูอะแมกนาโมโลเหรอ
อะไรก็ได้ก็ฆ่าได้หมดอยู่แล้ว
คอมเมนเดชัน
เฮ้ยดูชุดดีเฮียตอนไหนต้องได้ชุด
ดาบแมกนาโมโลดีแล้วนะ
นี่ไงชุดเท่จัด
ดาบแมกนาโมโลมันยังไม่ค่อยดี
อ๋อเราขึ้นไฮแรงแล้วนี่หว่า
ใช่ดาบแมกนาโมโลตอนนี้ไม่ดีต้องรอก่อน
ดีของกูดีแบบระเบิดกูดี
ใช่ของกูไม่ดีขนาดนั้นเท่าไหร่ ดูอยู่ว่าเอาดาบเล่มไหนได้บ้างไอ้เหี้ย แม่งดูไม่ได้สักเล่มเลยหาย ได้อยู่เล่มเดียวเลโมบราไฮเลโมบราตัวไอ้เหี้ย เลโมบ้าตัวอะไรอะ ไปหาเลโมบ้าไปตัวเหี้ยวะสัก